วัดอาม่าเป็นวัดเก่าแก่ที่มีความสำคัญอย่างมากของเกาะมาเก๊า ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของเกาะ สร้างขึ้นในปี หนึ่งสี่แปดแปด โดยผสมผสานความเชื่อทางพุทธศาสนาและลัทธิเต๋า ทำให้ที่นี่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกในปี สองพันห้า และเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวท้องถิ่นและนักท่องเที่ยวต่างก็เคารพนับถืออย่างมาก จริงๆแล้วบริเวณนี้มีอ่าวชื่อว่าอาม่าก๊อก ซึ่งแปลว่าอ่าวของอาม่า ก่อนจะเพี้ยนมากลายเป็นมาเก๊าอย่างทุกวันนี้ แต่เนื่องจากปัจจุบันมีการถมพื้นที่ริมทะเลมากขึ้น วัดอาม่าจึงไม่ได้อยู่ริมทะเลอย่างในอดีต วัดอาม่ามีตำนานกล่าวว่าหญิงผู้หนึ่งชื่อหมินหมา มีความคิดอยากจะข้ามคาบสมุทรอ้าวหมิน จึงขอให้ชาวเรือพาข้าม แต่ทว่าเกิดพายุโหมกระหน่ำ ทำให้เรือหลายลำที่ตามมาด้วยพร้อมๆกันจมทะเล ยกเว้นเรือของหมินหมา ซึ่งสามารถเดินทางถึงฝั่งได้โดยสวัสดิภาพ แต่เมื่อนางมาถึงฝั่งก็ลอยหายไป ผู้คนจึงเชื่อว่านางเป็นเทพธิดาแห่งท้องทะเล จึงได้สร้างวัดขึ้นเพื่ออุทิศให้แก่เทพธิดาแห่งท้องทะเล ถึงท่านผู้ชมทุกท่าน ผมขอพูดถึงอากาศของประเทศฮองกงสักเล็กน้อย ตอนที่ไปตัดสินใจไปเที่ยวฮองกง มันจำเป็นต้องไปช่วงนี้ ซึ่งช่วงนี้มีฝนตกและมีพายุเข้าประจำ ผมมาเที่ยวทั้งหมด หก วัน เที่ยวมีฝนตก สาม วัน ตกมาก ตกมากบ้างน้อยบ้าง พอรับได้ ขอแนะนำผู้ที่จะมาเที่ยวฮองกง ต้องหาเวลาที่ฮองกงมีฝนตกน้อยที่สุด ก็จะเที่ยวสนุก อีกประเทศหนึ่ง คือประเทศเวียดนาม ประเทศนี้อากาศทั้ง สิบสอง เดือนไม่แน่นอนสักเดือน ตอนไปเที่ยวเป็นช่วงมกรา คิดว่าไม่น่ามีฝนตก เพราะเป็นหน้าหนาว ปรากฏไป สี่ วัน ฝนตกทั้ง สี่ วัน โดยเฉพาะวันที่ไปเที่ยวบานาน่าฮิล ฝนตกมากและมีหมอกลงจัด มองอะไรไม่เห็น เสียความรู้สึกมาก จึงขอแนะนำว่าถ้าจะไปเที่ยวประเทศเวียดนาม จะต้องหาเวลาที่มีฝนตกน้อยที่สุด จะเที่ยวได้อย่างสบายใจและถ่ายวิดีโอได้สวยงาม